รักครั้งนี้มีคนนกเยอะไปไหม เอาจริงๆก็ไม่เยอะนะครับ ก็หนึ่ง สอง แล้วก็สามแต่คนที่จะไม่นกแน่นอนอย่างก็คือซอมบี้เซมไปครับ เซมไปครับ ผมเจอฉากนี้เข้าไปเนี่ย ผมตายเลยครับ ไปครับไปครับทุกคนไปรู้ซอมบี้เซมไปกันนะครับผม เราเห็นเรื่องราวของความรักหวานชื่น happy ending สมหวังลงเอย แล้วพากันไปทำเรื่องที่รับโทรศัพท์ไม่ได้กันมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ คุณเคยนึกภาพของคนที่พ่ายแพ้ไหมครับว่า หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร นี่คือเรื่องราวที่นำเสนอในมุมมองนั้นครับ มุมมองของเหล่าเพื่อนวัยเด็กที่ได้แต่แอบรัก แต่ไม่ได้รักสักทีเพราะความลังเล ความไม่กล้า เส้นแบ่งของความสัมพันธ์ที่ไม่อาจล้ำเส้นจนต้องมานั่งเสียใจภายหลัง และมองดูเขารักกันตาปริบๆยานามิอันนะหนึ่งในนางเอกนกของเรา เธอเจ็บช้ำจากรักที่ถูกแย่งชิงไป จะต้องมานั่งระบายยามพักเที่ยงให้กับโนคุมิสึทาคาฮิโกะเพื่อนร่วมห้องจืดชืดไม่มีใครจำระหว่างนั้นแหละครับ ที่เคมีของทั้งสองคนดูเข้ากันเข้ากันเจ้าคนดูอย่างผมอยากจะเอาใจช่วย ชวนทุกคนมาลงเรือลำนี้ไปด้วยกันอันนาจางจะลืมรักเก่าได้หรือเปล่าเธอจะเปิดใจกับโนคุมิสึบ้างไหมนะ เอ้าไอเสือ อย่ามัวเกรงกลัว เข้าไปจีบเขาเลยสิ คนเขาดูออกนะ ว่านายคิดเกินกว่าเพื่อน ถ้าไม่งั้นเนี่ยนายจะเป็นนกอีกตัวในเรื่องนี้นะ ประกอบกับบรรยากาศ rom-com สไตล์ เอ วัน Picture นะครับ ที่ทำให้อนิเมะที่แอบตับเรื่องนี้ ดูสนุก ดูตลกได้แบบเพลินๆ ทั้งตลกทั้งโรแมนติกทั้งปวดตับ นี่คือหนึ่งในอนิเมะ summer ที่คนต้องดูครับ รักครั้งนี้มีคนนกเยอะไปไหม makeheroinegaoosugiru ถ้าคนเป็นคนที่เคยช้ำรักเหมือนกันแล้วก็ มาดูเรื่องนี้ครับ แล้วคนจะคุณจะช้ำยิ่งกว่าเดิมครับ ไปดูกันได้ครับ